รถนครชัยแอร์เป็นเที่ยวรถอนุรักษ์พรังงานท่านสามารถสำรองที่นั่งในการเดินทางครั้งต่อไปได้ที่คอร e เซนเตอร์หมายเลข1624ขอให้ท่านมีความสุขในการเดินทางเที่ยวนี้นะคะนัทธภราดายินดีรับใช้ค่ะ ชมไม้ชมดาวอยาจะไปเลกกว่างหญ่ไปเดินเลียชัย่าให้ค่นัลนลมพัดใส่เราก็ม่ต้วที่เงาไม่ต้องกาการเดินทางมันจะว่างเปล่าสมุดจนใจฉันต้องร้องอีกร้วก็สุดหัวใจกับนครชัย เังต้ลงนอนหรือว่าจะทำ 山脉，山脉。 哎呀，这背不开 หมายชมดาวอยากจะไปเี็กว่างใหญ่ไปเดินเลียบชายหาดไปคลื่นและลมพัดใส่เราก็มัวแตนชัวร์จนเงาไม่เป็นตัวว่าการเดินทางนั้นเจอว่างเล่าวต่เมื่จนใจฉันต้องร้องว้าวอีกแล้วก็สุดหัวใจกับนครชัยแอร